ไขมันเลวหรือ แอล ดี แอล วันนี้เรามาทำความรู้จักกัน ไขมันเลวเนี่ยก็คือมันจะเป็นไขมันที่ไปเกาะตามผนังหลอดเลือดอะจากหลอดเลือดหัวใจเนี่ยมันอยู่ประมาณเนี้ยมันไขมันเลวเนี่ยมันจะมีการลำเลียงคอเลสเตอรอลแล้วเมื่อมันสะสมในปริมาณมากๆ มันจะไปอุดตันหลอดเลือดจากหลอดเลือดมันใหญ่ขนาดนี้ มันจะทำให้หลอดเลือดเล็กลง ค่อยๆอุดตันเสร็จแล้วเลือดจะลำเลียงไปได้ช้าลง เพราะหลอดเลือดแคบลงมันตีบลง มันจะทำให้เกิดภาวะหลอดเลือดแข็งตัว เกิดภาวะหลอดเลือดตีบ นานเข้าก็จะเป็นภาวะหลอดเลือดอุดตัน แล้วก็ส่งผลต่อการเป็นความดันสูง ส่งผลต่อการเป็นหัวใจขาดเลือด ไตวาย หรือเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตได้ แค่ไขมันเลวนะ มันสามารถทำให้เราเกิดโรคพวกนี้ได้เลย เป็นไขมันที่เกาะตามผนังหลอดเลือด แหล่งไขมันเลวก็คืออาหารประเภทไขมันอิ่มตัว ก็คือเป็นไขมันจากสัตว์อย่างเช่นเนื้อหมูเนื้อไก่ แต่ไม่ใช่เนื้อปลา เนื้อปลาคือไม่มีไขมันอิ่มตัว รวมไปถึงเนยชีส น้ำสลัดสำเร็จรูป ไอศครีม เค้กคุกกี้ แล้วอันที่สองก็คือไขมันทรานส์เราจะรู้จักในชื่อของ trans fat ก็จะมีเป็นพวกนมข้นหวานเนยขาว เนยเทียม มาการีน แล้วมันอยู่อยู่ในไหนบ้าง มันอยู่ในชาไข่มุก เค้ก คุกกี้ เนี่ยส่วนใหญ่จะอยู่ในอาหารพวกนี้ที่มันจะมีไขมันทรานส์ เพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะซื้อขนมนมเนยหรืออาหารอะไรมากินเนี่ย เราต้องไปดูฉลากก่อนว่ามีอะไรไหม เพราะฉะนั้นมันอยู่ในชีวิตประจำวันเราอยู่ตลอดเวลา เราจะกินอะไรเราต้องเลือก ถ้าเราไม่เลือก มันจะเป็นการที่เราเอาไขมันเลวเข้าในร่างกายโดยที่เราไม่รู้ตัว บอกว่า เอ๊ะต้องเลือกกิน ต้องอ่านฉลากให้เป็น ต้องนู่นนี่นั่น เพราะมันมีผล มันอาจจะไม่ได้เห็นผลในปี สอง ปี สาม ปี ห้า ปี ใช่ มันไม่ได้รวดเร็วขนาดนั้น การที่ร่างกายจะพังมันใช้เวลาเป็น สิบ สิบ ปี คุณลองสังเกตดู มันไม่ได้พังกันได้ง่ายๆ คนที่เขาป่วยอ่ะ ส่วนใหญ่จะอยู่ในช่วงประมาณ สี่สิบ บวกบวก สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ เขาใช้เวลามาตั้ง สี่ ทศวรรษ ห้า ทศวรรษกว่าเขาจะไปป่วย มันเกิดจากการทำลายร่างกายแบบเล็กๆน้อยๆ แต่ต่อเนื่องเป็นระยะเวลานาน มันถึงพัง เราลองปรับเปลี่ยนพฤติกรรมอีกนิดเดียว เปลี่ยนการกินอาหาร เปลี่ยนการบริโภค ลดปริมาณความถี่ลงนู่นนี่นั่น เพิ่มการออกกำลังกายขึ้น เปลี่ยนรูปแบบอาหารการกิน อาหารเพื่อสุขภาพมีเยอะแยะ ขนมเพื่อสุขภาพมีเยอะแยะ เดี๋ยวจ๋าจะทิ้งแฟนเพจของเพื่อนๆใน Facebook ของจ๋าที่เปิดร้านขายขนมเพื่อสุขภาพ เป็นศูนย์รวมของอาหารเพื่อสุขภาพ ขนมนมเนย ร้านอาหารที่เรียกว่าเป็นขนมเค้กขนมคุกกี้นู่นนี่นี่นั่น แล้วให้ทุกคนไปช็อปออนไลน์ได้ หรือใครสะดวกไปที่ร้านก็ไปได้เนาะ กินขนมเลือกกินให้ถูก เราจะได้ไม่ต้องรู้สึกผิดกับร่างกายเรา แถมยังอร่อยเหมือนเดิม ไม่ได้แตกต่างจากขนมที่เรากินอร่อยเหมือนกัน แต่มันไม่ทำลายร่างกาย และมันไม่ทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดพุ่งปี๊ด วันนี้เป็นคร่าวๆประมาณนี้ มีใครมีคำถามอะไรไหม ถ้ามีคำถามทิ้งไว้ด้านล่าง จะมาไล่ตอบให้กับทุกคนฟัง ส่วนวันนี้ลาไปก่อนนะพบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย